เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้าบ้านสวย อากาศดี ราคาไม่แพงนะผู้ชมไม่เลือกซื้อเลือกอยู่ครับ หลังนี้ขายเพียง 490,000 บาทเท่านั้นเอง 490,000 บาทก็มีบ้านสวยๆเป็นของตัวเองได้แล้วนะครับ มีพื้นที่เหลือรอบบ้าน 63 ตารางวาครับ พื้นที่เหลือรอบบ้าน ปลูกต้นไม้ได้ ปลูกพืชผักสวนครัวได้สบาย ที่จัดสวนหย่อมสวยๆหน้าบ้านก็ได้ครับ ตัวบ้านสภาพดีอยู่เลยครับ สภาพดีพร้อมอยู่ มีรั้วรอบขอบชิด อาณาเขตชัดเจน สวยสะอาดทั้งหลังครับ 490,000 บาทสุดคุ้มครับ 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว และก็ 1 ห้องโถง สะอาดทั้งภายนอกภายในครับ พร้อมอยู่ได้เลย ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดถูกใจไว้ก่อนเลยนะครับ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ มาชี้เป้าให้เลือกซื้อกันประจำ ฝากกดถูกใจให้ด้วย ส่วนเปิดออกมาด้านหลังครับ มาเป็นลานซักล้างกันได้ ถนนครับอยู่ในหมู่บ้านในแหล่งชุมชน น้ำไฟสะดวก มีเพื่อนบ้านครับไม่เปี่ยวไม่น่ากลัว มีรั้วรอบขอบชิด เป็นถนนส่วนบุคคลครับ เงียบสงบ การเดินทางก็สะดวก ห่างจากโรงพยาบาลแค่ 1 กิโลเมตรเท่านั้นเอง ใกล้ที่ว่าการอำเภอ สถานีตำรวจ ตลาดสด โลตัส ปตท.ไม่กันดารครับ เข้าออกได้หลายเส้นทางนะครับ สนใจไปดูสถานที่จริงประกอบการตัดสินใจก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง แปลงนี้อยู่อำเภอละหานทราย จังหวัดบุรีรัมย์ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปนะครับ นัดดูที่ดูบ้านหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ติดต่อเจ้าของได้ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ